คุณแม่ทานไปประมาณแค่1วันเองก็เห็นผลจาก 1-2 ออนเป็นประมาณ 5-6 ออนบางทีก็ได้10 ออนเลยอะค่ะ ชื่อแม่ไม้นะคะ ตอนนี้น้องอายุอยู่ประมาณ 6 เดือนแล้วค่ะ ก่อนใช้ Jessie Mum อะค่ะมีน้ำนมหดแล้วก็น้ำนมไหลน้อย แต่ก่อนเราลาคลอด3 เดือนมันก็ยังปกติอยู่ แต่พอเรากลับไปทำงานเนี้ยค่ะ เราไม่มีเวลาปั๊ม เคยใช้ยี่ห้อตัวอื่นมาค่ะ แต่ว่ามันก็ยังไม่เห็นผล รู้จัก Jessie Mum ได้จากทาง Facebook เข้าไปดูในรีวิว ก็เห็นแม่ๆเขาทานกัน แล้วก็มีน้ำนมในสต็อก แม่ทานแค่1วันเองค่ะ ก็เห็นผลจาก 1-2 ออนเป็นประมาณ 5-6 ออนบางทีก็ได้10 ออนเลยอะค่ะ อยากฝากถึงคุณแม่ที่มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำนมหดหรือน้ำนมไหลน้อยอะค่ะ ลองเปิดใจทาน Jessie Mum ดูนะคะ เพราะเขาเห็นผลจริงๆ